สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับช่องบอเบียดัมซิ่งนะคะ วันนี้จะพามาดูสาวบีมขับรถค่ะ บรรยากาศดีนะคะ วันนี้มาขับรถ บีมพันว่าเนี่ย <laughs> บ่อลึกมากเลยทุกคน ไป บ่อเพิ่นกะสั้นสั้นเด้โอ้โห มันก็จะโยกโยกสั่นๆหน่อยนะคะ แดดไม่ออกเลยค่ะวันนี้ สายแล้วนะ แต่ว่าแดดยังไม่ออก
แต่ฝ่าว
โยกเยกผู้ใด <laughs> ปลาแท้นะคุณนะเล่ากันจีเฮ้า <laughs> คุณนะปูวี่ไล่กันมาเต็มๆเลย โอ้ก็จะเย็นๆเฮ้าแน่เนาะเฮ้ามือใหม่หัดขับแม่สั่นนิดนึง โอ้ยทางมานิดนึงเหรอล่ะคะ สั่นเลยแหละ เออดองดอง
ถ้าแม่นเกีย
อ่าจอดแซง <laughs> ไปก่อนไปก่อนตามคิวตามคิว <laughs> ฝุ่นนะคะ ฝุ่นแบบดูสิ ฝุ่นมันไล่มา ถ้าเราจอดนี่คือฝุ่นจะตีมาข้างหน้าเลย <laughs> มองแทบไม่เห็นทางเลยค่ะ ให้เบิ่งผู้สาว อยู่ในรถวันนี้ไม่มีแดดมันก็จะแบบค้ำๆนิดนึง เปิดกระจกกับบ่ได้นะคะฝุ่น โอ้โหไปโอ้โห ฝุ่นแบบ ก็เริ่มขับแบบ เริ่มแบบขับ โอเคแล้วนะคะ แบบ แต่ว่ายังไม่ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่ ต้องใช้ความชำนาญเนาะ เอฟ ซี เดี๋ยวเบิ่งรถใส่ให้ โอ้ยแนมบ่เห็นอย่างเลย ค่อยๆโผล่ไปก็ได้ ว่างว่างใส่ว่างไปเลย โอ้ย คือมาเร็วเถอะล่ะ โอ้ มันมาแบบไม่เบรกเลยอ่ะ มาแต่ใส่ มันหลุดโค้งมาแบบเร็วแห้งถ้าเราเอากลวยมาตั้ง อืมถ้าไปเบิ่งกลวยยวน หนางาน <laughs> ไปร้านของเขามาตั้งจากอันเพราะว่าทางทางวิ่งมาเมื่อกี้มันจะเป็นมีโค้งนิดนึงนะคะแล้วรถมันจะไม่ผ่อนเลยอะ แล้วเราไม่ได้ตั้งกลวยเนาะ ประมาณหนึ่งกิโลเนาะเฮาแลนมาเทนี่ หนึ่งกิโล วันนี้ปาสั่งปาเราสั่งว่าให้วิ่งได้สักสามสิบสี่สิบเที่ยวนะคะ <laughs> หมู่บ้านเท่าไหร่จักเที่ยว สิบเที่ยว หมู่บ้านทดสอบไงทดสอบทาง เมื่อวานทดลองทางได้สิบเที่ยวนะคะ <laughs> ไม่ได้ค่าน้ำมันเลย อันนี้ก็ทีมงานนะคะ ทีมงานน้องใหม่ ถึงที่เทแล้ว เขาทำปั๊มนะคะ ถมเสร็จไปแล้วรอบนึงเนาะแต่เขาเพิ่ม เพิ่ม ไป ไปไป โอ้ ฮะ ไปเลยมองเรายืน โอ้โห มีเสบียงหน้ารถ <laughs> โดดดงดงเลยปะคุณน่ะ วนไปพุ่น อ๋อ วนไปใส่อ่ะโค้งไปพุ่น โค้งไกลแท้ <laughs> ปูดำมาแล้ว <laughs> เขาไล่เข้ามาแล้ว ใจเย็นๆนะคะ น้องกำลัง มือใหม่อยู่ค่อยๆฝึกไปเดี๋ยวก็จะทำนานเอง ถามว่าคนไทยครับเป็นบอครับว่าเป็นค่ะ <laughs> ไปจังไดเฮาอ๋อ โค้งไปนู่นพะยายจะกระโบกแม่เด้อ มือใหม่เด้บ่โบกสิให้บีมขับสุยเด้ ในหน้าแจกตั๋ว คุณนะปูดำ ปูดำขนาดขาเจ็บนะคะนี่ เจ็บขาแต่เหยียบแบบโอ้ย ไป ไปเลย ไปข้างหน้า <laughs> ฮึบ โอ้ เบิ่งทางเบิ่งทางโอ้ย ว้าว มีแต่คนฝ่าวๆ นะ ไป ไปเลยว่า อันนี้ว่างของแท้อยู่ <laughs> บ่มีกล้วยมาตั้งแถวนี้ก็บ่ เหยียบเลยเฮา โอ้ฟังเสียงรถ <laughs> เหยียบมวนบ่บีม
ทางตรงกับมวนอยู่
<laughs> ถ้าถนนดำแบบนี้นี่คือจวดเลยนะคะ เพิ่นก็เหยียบมั่นตีนเลยแหละแต่คันเป็น ทางลงบ่อนี่คือกระเสียวเนาะ <laughs> มันลึกมากนะทุกคนเดี๋ยวถ่ายให้ดูไปถึงไปถึงบ่อเดี๋ยวถ่ายให้ดูทางลง มาถึงปากบ่อนะคะทางลง เห็นไหมทุกคนมองไม่เห็นมองไม่เห็นแมคโครเลยแมคโครอยู่ข้างล่าง ถ้าสิเอาหัวลงไปก่อนนะคะ บ้าว <laughs> ไป เฮ้ยลุ้นถอนหายใจเฮ้ย ค่อยๆเด้อ
ไหลลงมาเลย
ทางมันสั้น <laughs> ทางมันชันมากเลยทุกคน ไปหักไปขวาเนี่ยมันสิขูดอันนี้ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด นี่แมคโคร ชืบ ถอย เขาเรียกว่าอะไร ธุรกิจครอบครัวนะคะ <laughs> เราทำงานกันเป็นครอบครัว ใครที่มาอยู่ในทีมงานเราก็เป็นครอบครัวเดียวกันหมดเลยนะคะ พอ ค่ะวันนี้เราจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยววันหลังจะมาถ่ายสาวบีมให้ดูอีก ฝาก เอฟ ซี ทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ อยากได้แบบเอ่ออยากดูคลิปอะไร อยากให้ทำคอนเทนต์ไหนนะคะ ก็คอมเมนต์กันมาคุยกันได้เลยค่ะ